มาตามกันต่อจากคลิปที่แล้วค่ะ หลังจากที่คุณปู่ติดหล่มอยู่ฝั่งโน้นนะคะ เพราะว่าต้องย้ายรถออกให้ช่างเขาเอาเหล็กมาลงนะคะ เราก็ต้องใช้ตัวช่วยนะคะ เจ้าวาเลนไทน์เป็นตัวช่วยก็คือจะไปดึงนะคะ จะไปดึงเจ้าคุณปู่ แต่ตอนนี้ เราไม่รู้ว่าเราจะไปทางไหน แต่วุ้นดูจาก ดูจากเจ้าวาเลนไทน์เราน่าจะเดินข้ามฝั่งไปนะคะ แต่วุ้นไม่แน่ใจว่ามันจะติดหรือเปล่าหรือยังไงเนาะ มาเอาใจช่วยกันค่ะ ติดซะเนาะโอ้ย อย่ารถติดเด้ตอนนี้วุ้นยังเดาใจไม่ออกนะคะ ว่าเจ้าวาเลนไทน์จะจะทำอะไรจะไปไหนนะ แต่วุ้นคิดว่าเจ้าวาเลนไทน์น่าจะข้ามฟากไปไปช่วยคุณปู่ฝั่งโน้นนะคะ แต่รถคุณปู่ เอ้ย แต่เจ้าวาเลนไทน์มันไม่มีแรงเลยนี่เดินมาแล้ว เดินมาแล้ว โอ้ย ข่อยเสียวติดลมเด้โอ้ย ติดซะเนาะเอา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 โอ้ย ข่อยเสียวติด เอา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 จะติดเด้อ ข่อยเสียวว่ะอ้ายเสียว เจ้าวาเลนไทน์ โอ้ย เอาไป ไปแล้ว ไปแล้ว ขึ้นไปเลย เออ เย้ ข้ามฝั่งได้แล้วค่ะ หลังจากที่วุ้นลุ้นกลัวรถจม ต่อไปเราก็มาลุ้นจะขึ้นคูนี่แหละ จะขึ้นยังไงนี่ โอ้ย ลำบากเนาะ อุปสรรคหลายแต่เนาะ ไปแล้ว อุ้ย ปลา มีแห้งขึ้นบ่เนาะ เอาไป ไปได้แล้ว เฮ้ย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  โอ้ย อ้า ไหล เอา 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 ขึ้นไม่ขึ้น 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 เออ โอ้ย ข่อยลุ้นเมื่อยใจสิขาด เย้ เอาเลย เย้ ไหล อู้ย เสียว ไป โอ้ย คุณลุ้นจนเหนื่อย สงสารรถ อุปสรรคเยอะมากเลยค่ะ ไป เร็วไปเร็วไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลย อ้าว เจ้าคุณปู่ติดเครื่องแล้วค่ะ สตาร์ทเครื่องแล้ว เจ้าวนโวโอ้ไม่ใช่เจ้าวาเลนไทน์ เจ้าวาเลนไทน์น่าจะดันตูดนะคะ โอ้ ขึ้นไม่ขึ้น ขึ้นไม่ขึ้น โอ้ มันลื่นนะคะ ไปแล้ว ภารกิจนี้สำเร็จแล้วค่ะ โอ้ อุปสรรคเยอะมาก วุ้นทั้งถ่ายทั้งลุ้น เขาจะไปไหน ไปแล้วค่ะ เจ้าคุณปู่ไม่รู้ไปไหน ไปหาที่จอดหรือว่าไปไหนไม่รู้ โอเคค่ะ คลิปนี้ภารกิจเสร็จสิ้นไปด้วยดี ไว้มาต่อกันคลิปหน้าวุ้นเส้นสายมันสวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องวุ้นเส้นสายมันด้วยนะคะ บ๊ายบาย